月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิกเช่นเคยนะคะ กับการเมาท์มอยนิยายวายแปลจีนโบราณอย่างนิยาย เรื่องเล่ห์รักจอมโจรเล่มอ่าสี่นะคะ มีห้าเล่มจบ นิยายเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลของเล่ห์กลจักรพรรดิหลังจากที่อ่านไปแล้วนะนัทก็อยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นจอมโจรหน้าหล่อกับคุณนางขี้อ่อย ที่สำคัญนะคะมี เอ็น ซี แบบเออคมๆนิดหน่อยอะไรเนาะเล่มนี้จะเป็นเล่มสี่เพราะว่าอ่าโจรมีเล่ห์ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะคนวางแผนใส่ก็ยังลากเขาลงจากเขามานอนกกบนเตียงได้ เป็นขุนนางหย่องยงเวินหลิวเหนียงเอง พระเอกชื่อเจ้าเย่ ความเป็นมายังเป็นปริศนานะคะ แต่มาจากตระกูลผู้ดี และยังมีการเกริ่นว่าพี่แกเป็นโจรอยู่บนภูเขาช้างหมาง แต่ความจริงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนายเอกชื่อเวินหลิวเหนียงเป็นขุนนางคนสนิทของน้องชูเวียน สอบได้ลำดับหนึ่งเป็นขุนนางบุญ ตอนที่เราเนี่ยพี่ต้วนอาจจะยังไม่แต่งกับชูเวียนนะคะ อันนี้เป็นตอนที่เวินหลิวเหนียงยังไม่ได้แต่งกับพี่เย่เช่นกัน แล้วก็เล่มนี้เนี่ยเขาก็จะแต่งกันแล้วเวินหลิวเหนียงเป็นขุนนางน้ำดี มีพ่อแม่รวย พ่อแม่บุญธรรมมีอำนาจ นอกจากนั้นยังมีวังจุ้ยอิงคอยดันหลังให้ด้วยตอนแรกนั้นก็ยังจะคิดว่าเป็นนิยายที่เราอ่านได้ไหมอ่ะ พออ่านปุ๊บคือมันดีมากเลยอ่ะทุกคน มีทุกแบบเลยค่ะ ในนิยายตอนแรกบอกว่าพี่แกเป็นโจร แต่ว่านะ พี่แกบนเขาอยู่บนเขาช้างหมางก็จริง บนเขาลูกนั้นมีโจรหลายกลุ่มแบ่งเป็นหลายก๊กหลายเหล่า รวมถึงเจ้าเย่ด้วย แต่ว่านะจากการสืบจนกระทั่งเล่มสอง พวกเรายังไม่ทราบถึงประวัติที่ว่าพี่ว่าเจ้าเย่ทำไมอยู่บนภูเขาแล้วทำไมคนอื่นถึงพยายามสืบถึงเรื่องราวชาติกำเนิดของพี่ แต่ที่แน่ๆประวัติน่าจะไม่ธรรมดา แต่ว่าถึงคนอื่นจะเรียกพี่ว่าโจร แต่พี่เจ้าเย่ไม่เคยลงจากเขามาปล้นสะดมชาวบ้านแม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าพี่แกถึงอยู่ในดงโจร แต่พี่ก็เหมือนเป็นสำนักยุทธมากกว่า อย่างพี่เวินหลิวเหนียนเคยพูดว่าเจ้าเย่ไม่ใช่โจรกลุ่มของพี่เหมือนสำนักยุทธมากกว่า และยังไม่เคยลงจากเขามาปล้นอีกด้วย ก็คือรับจ้างอะค่ะ พี่แกทำงานนะ ไม่ใช่ไม่ทำงาน คือเป็นผู้คุ้มกันลูกคนรวยขายสินค้า พ่อค้าอะไรเงี้ย ได้เงินเป็นเงินก้อนโตอยู่ค่ะ เพราะว่าขนาดว่าการไม่มีจวนไม่มีเงินใช่ไหมวังจุ้ยอิงก็ให้ถึงอื่นก็ให้ สุดท้ายพี่เจ้าเย่ยังเอาเงินให้เมียอีก พี่แกยังพูดเลยว่าเงินที่พี่แกได้มาได้มาจากการทำงานของพี่ ไม่ใช่เงินที่ปล้นมา เล่มนี้ก็ยังมีปริศนาเกี่ยวกับพ่อพ่อของพี่เย่ก็คืออินต้วนหุนค่ะ ว่าพ่อพี่แกเนี่ยเป็นกบฏหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ในเมื่อรุ่นพ่อของชูเวียนทำผิด ชูเวียนก็ไม่ทำผิดอีกต่อไป แล้วมาดูกันว่าพ่อจะสอนวิชาให้อย่างลูกให้ลูกยังไงนะคะ พี่เย่ยังไง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมือทรงซิปเปอร์แห่งจักรวาลเล่กลจักรพรรดิที่มีองครักษ์เงาแห่งวังจุ้ยอิง มาใช้พี่เย่กับเวินหลิวเหนียนได้กัน จนกระทั่งเขาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันจริงๆ ส่วนน้องเวินหลิวเหนียนคนดีมีการไปหาพ่อสามี แล้วไปถามว่าทำไม น้องไปกินคะ กินแล้วถามว่าขนมกินได้หรือเปล่า พ่อของอินตวนฮุนเลยบอกว่ามันมีพิษนะ ลูกสะใภ้เลยบอกว่ามีพิษแล้วยังไง ข้ากินไปแล้ว อินตวนฮุนเลยถามว่าเจ้ามาหาข้ามีธุระหรือไง เวินหลิวเหนียนเลยบอกว่าเห็นผู้อาวุโสอยู่ที่นี่เลยแวะมาหานิดหน่อย ที่จริงก็คือมาหาขนมกินค่ะ เวินหลิวเหนียนคนนี้ถ้าเกิดจะตายนัดว่าคงจะตายเพราะเห็นแก่กินมากเกินไปนี่แหละ แต่น้องแนะนำตัวเองนะคะว่าตัวเองชื่อเวินหลิวเหนียน พอผัวเจอลูกสะใภ้ครั้งแรกก็ออกจะอึ้งอยู่เหมือนกัน อูเฟิง ลูกน้องของอินตวนฮุนวิ่งมารายงานเห็นเวินหลิวเหนียนก็เลยเงียบ เวินหลิวเหนียนเห็นว่าสองคนนี้มีธุระก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอกินขนมชิ้นนี้เสร็จแล้วจะไป อูเฟิงเลยว่าในใจ คนปกติก็เห็นแต่ว่าอีกฝ่ายมีธุระเขาจะรีบไปทันที นี่อะไรบอกขอกินขนมหมดก่อนแล้วจะไปวะซาน คนแบบนี้ก็มีสู อินต้นหุนความพ่อผัวเนาะ เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เสี่ยวเอ้อห่อขนมให้อีกชุด อูอิงกับอูเฟิงก็ยังบอกว่าข้าเองก็อยากกินขนมไส้น้ำตาลนะ อิจฉาคนได้กินของฟรีเหรอคะ ที่พ่อของพี่เย่ให้ไปสืบ สืบว่าคนที่ทาแป้งประทินโฉมที่ไปกับพี่เย่เป็นใคร เขาก็เลยสืบไปเจอว่านั่นคือลู่จุยคนสนิทของพี่เย่ วันนั้นไปซื้อแป้งชั่นให้แม่ใต้เท้าเหวินก็เลยลองแป้ง พ่อกลัวว่าพี่เย่จะได้เมียแปลก แต่อูอิงกับอูเฟิงเลยบอกว่าคนที่นายน้อยชอบนั่นคือก็คือใต้เท้าเหวินที่นั่งอยู่กับนายท่านเมื่อกี้นั่นแหละ ลูกน้องเลยถามว่าใต้เท้าเหวินมาที่นี่ทำไม เขาเลยบอกว่ามากินขนมกล่องหนึ่ง บอกใครใครก็จะเชื่อละคะ แค่ใต้เท้าเหวินเห็นแก่กินไปหน่อย แต่ก็ยังไม่รู้จักเวินหลิวเหนียนดีก็เลยบอกว่าให้หาทางเตือนพี่เย่หน่อยเผื่อว่าจะมีคนลอบปองร้าย พอพี่แซงเป็นผู้อาวุโสของพี่เย่ก็ยังสอนวรยุทธ์ให้ลูกชายตลอด คือเขารักลูกนะคะ ไม่เคยทิ้ง แต่ว่านั่นก็เป็นปมของราชวงศ์ก่อนแล้วพ่อของพี่เย่ก็ยังไม่เคยบอกนะคะ แล้วก็ไม่ให้ถามด้วยว่าเป็นอะไรกัน ก็คือความจริงก็รู้อยู่แก่ใจนั่นแหละว่าเป็นอะไรกัน พอพี่เย่มีการฟ้องด้วยนะว่าเวินหลิวเหนียนไปหา น้องบอกว่าแค่จะไปพบชาวบ้านบังเอิญเจอผู้อาวุโสก็เลยได้ดื่มชาด้วย และยังได้ขนมมากล่องหนึ่งด้วย ความเจอไม่เท่าไหร่ได้กินชาก็ไม่เท่าไหร่แต่ได้ดื่มชาด้วยนี่สิ พอเมียถามว่าโกรธหรือไง ผัวเลยบอกว่าข้าอยู่กับเจ้ามานานขนาดนี้ เจ้าทำอะไรล้วนมีเหตุผล คือเมียเก่งค่ะ นี่คงจะสืบเรื่องพ่อผัวนั่นแหละ วัวหลิวเนี่ยรู้ว่าพ่อก็รู้เรื่องพี่นี่แหละ พี่ไม่รู้ว่านั่นคืออ่ะก็คือพ่อตัวเองหรือเปล่า ในเมืองเกิดมีคดีหนึ่ง เมื่อร้านขนมชื่อดัง คือแต่งกับเมียมาสองปี คือเหล่าหยาง คือเป็นคู่ที่รักกันมากคู่หนึ่งนะคะ แต่ล่าสุดเห็นว่าภรรยาของเจ้าของร้านหายไป คนก็เลยลือกันว่าภรรยาของเหล่าหยางนั้นตีตามชายชู้ไป แต่ช่างวินเจอกับมู่ชิงซางไปถามก็คือเหล่าหยางนึกว่าสองคนนี้เป็นคนที่จับภรรยาของตัวเองไปเลยบอกให้ปล่อยเมีย ช่างวินเจอเลยว่าภรรยาของเหล่าหยางนั้นไม่ได้หนีตามชายชู้แต่ถูกจับตัวไป ช่างวินเจอความปากแจ๋วความรักเมียก็เลยบอกว่าท่านรักภรรยาของท่านข้าก็รักภรรยาของข้าภรรยาข้าอยากกินขนมร้านท่านเลยมาขอซื้อแต่พบว่าท่านปิดร้านช่างวินเจอเป็นประมุขที่ลื่นเหมือนปลาไหลจริงๆมู่ชิงซานเป็นผู้ช่วยของเวินหลิวเหนียนแต่ช่างวินเจอหลอกมู่ชิงซานขึ้นเตียงได้เพราะความซื่อของน้องล้วนๆเลยมู่ชิงซานแตกต่างจากเวินเหลียนเพราะเวินหลิวเหนียนเป็นคนหลอกพี่เย่ลงจากเขามาขึ้นเตียงกับตัวเองได้เก่งไหมคะเวินหลิวเหนียนไม่ได้มีดีแค่ปากอย่างเดียวอย่างอื่นก็มีด้วยนี่แหละค่ะไอดอลเรื่องจีบผู้ชายจีบยังไงให้ผู้ชายยอมขึ้นเตียงด้วยนี่บอกว่ามาซื้อขนมให้เมียกินที่จริงไม่ใช่แค่เวินหลิวเหนียนอยากกินเท่านั้นก็เลยอ้างมาซื้อแต่เหล่าหยางยังถามว่าท่านไม่ใช่พวกเดียวกันกับคนพวกนั้นจริงๆใช่ไหมคือสองคนนี้สืบรู้ว่าเรื่องที่เมียของคนขายขนมหนีไปกับชูนั้นไม่ใช่ความจริงก็คือเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำการทำข้าวการทำขนมกับเสบียงกองทัพนะคะก็เลยถูกจับไปเวินหลิวเหนียนออกไปข้างนอกได้ของมามันคือขนมหรือยาเอาไว้พี่เย่กินพี่เย่เลยถามว่าขนมนี้ซื้อมาทำไมมันขมมากเวินหลิวเหนียนเลยบอกว่าไม่ได้ซื้อมาแต่ใต้เท้าจางให้มาและมีใต้เสื้อมีการมาทักเวินหลิวเหนียนว่าความปรารถนาของเวินหลิวเหนียนยังไม่ได้รับความเติมเต็มนี่ถ้าใครเคยอ่านนิยายเรื่องนี้มาจะรู้ว่าเวินหลิวเหนียนชอบอ่อยพี่เย่ขึ้นเตียงผัวเลยถามว่าโกรธหรือนักพรตหลอกลวงพวกนี้มีเยอะเวินหลิวเหนียนเลยว่าข้ามดูอดอยากขนาดนั้นเลยหรือไงเอาจริงนะน้องต้องหัดยั่วพี่หรือเริ่มก่อนแล้วค่ะเวินหลิวเหนียนเลยว่าข้าโกรธมากเลยจะกินขาหมูยักษ์แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเวลาโกรธคนเราก็ต้องกินขาถึงจะหายโกรธผัวก็ตามใจทีนี้พี่เยเลยบอกว่าตอนพวกเราอยู่ชางหมางเนี่ยข้าอยู่บนเขาเจ้าบอกว่าจะสร้างบ้านให้ข้าไม่ใช่เหรอคือน้องยั่วผู้ชายจนลงจากเขาโดยการบอกว่าจะเปย์ผู้ชายน้องเลยบอกว่าใช่ข้าคิดจะใช้เงินหลวงไปกับเรื่องส่วนตัวนี่มันเอาเงินลงทุนเนี่ยเอาเงินคนอื่นมาลงทุนแต่ตัวเองกลับได้ผลประโยชน์สินะในใจคือผู้ชายหล่อดีเท่ปานนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆหากบังเอิญไปเจอเข้าก็ยังต้องสร้างจวนแล้วเก็บไว้ดีๆคือในหัวเขาก็คิดกันแบบนี้จริงๆนั่นแหละร้ายไหมคะพี่เยเลยบอกว่าข้าจะดีขึ้นเพื่อเจ้าซึ่งในสมัยก่อนเขาช้างหมางนะตอนนั้นน่ะพี่เยคิดจะแรงคันล้างแค้นให้พ่อแล้วคิดจะกินเหล้าอยู่บนเขาช้างหมางตลอดชีวิตก็ไม่คิดว่าจะได้พบกับเวินหลิวเนี่ยเหมือนกันพี่เย่วรยุทธ์ดีนะคะแต่ก็ยังไม่ดีพอเพื่อจะดูแลน้องได้พี่เย่เลยต้องไปเรียนวรยุทธ์เพิ่มน้องเลยถามว่าตอนนี้เจ้าก็ดีมากแล้วนะเพราะพี่เย่ดูแลน้องดีไม่เคยขาดตกบกพร่องใดๆถึงพี่ไม่ใช่อันดับหนึ่งในใต้ล่าอย่างประมุขฉิงไม่ได้มีเกียรติยศประดับกายอย่างประมุขเซินเงินทองไม่ได้มีมากกลับทำให้ทั้งสองครอบครัวปลองดองกันได้วรยุทธ์เองก็ไม่ได้สูงส่งแต่ก็ยังมีการฝึกตลอดนิสัยก็ดีฝีมือไม่ด้อยได้พบกับเจ้าชีวิตข้าก็ดีมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็ยังหล่อมากข้อด้อยที่พูดมานี้คำว่าหล่อกลบได้หมดเลยค่ะเอาจริงนะชีวิตมีทุกอย่างเลยยังต้องผู้ชายที่ต้องการผู้ชายที่มีเงินไปทำไม คืออยากจะได้ผู้ชายที่ซื่อสัตย์แบบพี่เย่นี่แหละ สองคนเขากำลังจูบกัน ซื้อสีเข้ามาค่ะ ยังไม่ทันจูบมีมารขัดความสุขมาไหมคะ นี่ละที่มาก็คือเนี่ยฉูเวียนหายไปจักรพรรดิหายไปนั่นเอง คือบอกว่าจะไปหาเจ้าหุบเขาเยียแต่หายไปเลยคือเดือดร้อนซื่อสีต้องมาหาเวินหลิวเนี่ยเนี่ย คนเขาเดือดร้อนตามหา ส่วนชูเวียนก็ยังต้องอยู่กับเย่จินประมุขเซินคือชาวบ้านเดือดร้อนนะตามหานี่ก็มาฝึกวรยุทธ์สบายใจเฉิบ อย่างที่เล่าค่ะว่าชูเวียนวรยุทธ์เนี่ยก็ไม่ได้ง่อยก็ไม่ได้ถูกฆ่าได้ง่ายๆเวินหลิวเนี่ยก็เลยมาหาซีเจียหวัง นัดว่านะ นิยายเรื่องนี้คือนิยายสุขนิยมจริงๆ มีทั้งประมุขน้อย ชายอ๋อง ขายขำ ซีเจียหวังมาเข้าเฝ้าจักรพรรดิแต่จักรพรรดิไม่อยู่เวินหลิวเนี่ยก็เลยต้องมารับมือแทน พร้อมกับพี่เย่เอาหงจยาหลางมาด้วย แต่ปรากฏว่าเล่นเล่นอยู่ แต่น้องกลับหายไป แต่คนก็สงสัยว่าหงจยาหลางคืออะไร เวินหลิวเนี่ยก็เลยตกใจเพราะมันหายไปนี่แหละ แต่หงจยาหลางกลับบ้านถูกนะ เก่งพอไหม สมัยก่อนเวินหลิวเนี่ยกลัวมาก กลัวมันมาก แต่เพราะมันช่วยเวินหลิวเนี่ยให้รอดหลายครั้งก็เลยปลองดองกัน แต่ว่านะ หาไปหามากลับพบหญิงศพหญิงสาวผู้หนึ่ง เวินหลิวเนี่ยเลยถามว่า แล้วช่วงนี้มีใครหายไปไหม เขาเลยบอกว่าช่วงนี้ภรรยาของเฒ่าแก่ร้านขายขนมหายไป นางไม่มีญาตินะมีแต่สามี เวินหลิวเนี่ยเลยให้คนไปตามเฒ่าแก่ร้านขนมมาว่า นี่ใช่ภรรยาตัวเองไหมที่หายไปอ่ะ แต่ว่าหงจยาหลางไม่ได้หายไป น้องมีหงจยาหลางอีกตัวด้วย พี่เย่ก็เลยได้เลี้ยงหงจยาหลางเพิ่มไปสองตัว เจ้านายมีเมีย น้องก็อยากมีคู่บ้างเหรอ ปรากฏว่าใช่ค่ะ เป็นเมียของเฒ่าแก่จริงๆ เพราะการค้าขายสมัยนี้มีสูตรเกี่ยวข้องกับการทำข้าว ที่เหมาะจะใช้ออกศึก ผู้ชายคนนี้มาขอซื้อสูตรอาหารเพราะผัวเขาไม่อยู่ ซื้อไปจำนวนเยอะมาก เพราะสมควรนางก็บอกสูตรไปหมด ผู้ชายที่มาขอซื้อสูตรบอกว่าอย่าบอกสามีนะ นางก็บอกสามี ดังนั้นคนที่มาขอซื้อสูตรกักตุนอาหารก็เพื่อรอก่อสงครามแสดงว่าเป็นคนของชิงฉิว ตัวร้ายในเรื่องนี้ก็คือชิงฉิวนี่แหละ พอซื้อสูตรลับแล้วปรากฏว่ามันได้จริง ก็ย้อนกลับมาลักพาตัวนางและฆ่า และเรื่องนี้ต่างเป็นความลับตลอดกาล แต่ว่านางบอกผัวเรื่องขายสูตรขนมนี้ไปนานแล้ว แต่เฒ่าแก่ร้านข้างๆเขาบอกว่าเขาเคยเห็นผู้ชายคนนี้ ตอนมาซื้อสูตรลับด้วยตัวเอง จากนั้นพอนางหายไปก็เลยมีข่าวลือว่านางหายไปกับชายชู้ แต่แท้จริงแล้วมันคือการฆ่าปิดปากเท่านั้นเอง ตอนแรกมีคนถามว่าแล้วมั่นใจได้ยังไงว่าเกี่ยวข้องกับชิงฉิว เวอร์ลินเนี่ยเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครต้องการเสบียงกองทัพไปมากกว่าชิงฉิวแล้ว หากว่าอ่ารบบนพื้นดินยังพอหาอาหารได้ หากรบกลางทะเลก็ต้องหาอาหารที่สามารถเก็บได้หลายวันเช่นกัน หรือหลายเดือนอะไรโดยประมาณนั้นเนี่ยพอฉูเวียนกลับวังมาแล้วเวินหลิวเนี่ยก็เลยไปรายงานว่าที่นี่เรื่องปกติ แต่อีกอำเภอมันไม่ปกติเพราะว่าเกิดเหตุฆาตกรรม และยังเกี่ยวข้องกับกองทัพกบฏอีกด้วยเวินหลิวเนี่ยกลับมาบ้านไปบ้านพ่อบ้านแม่พร้อมกับพี่เย่ สองคนนี้คุยกันเรื่องฆาตกรรม แล้วพอน้องเวินจะเป็นลม พี่เย่ก็เลยคิดในใจว่าลูกชายกลัวแมลง ส่วนพ่อกลัวเรื่องคดีฆาตกรรม ช่างเป็นพ่อลูกที่แปลกแท้ นั่นเพราะว่าสมัยเด็กปู่ชอบหลอกผีพ่อ พ่อก็เลยกลัวศพ กลัวผีไง พี่เย่มีอาการบาดเจ็บภายในต้องใช้คางคกพิเศษ ก็คืออิ่นต้วนหุนก็เป็นพ่อที่ดีนะคะ อยากจะให้ลูกชายหายก็ให้ลูกน้องไปหาคางคกที่ว่า ตอนนี้หมออันดับหนึ่งเจ้าหุบเขาเยี่ยยังอยู่ในเมืองหลวงแถมมีสัมพันธ์ที่ดีกับใต้เท้าเวินอีกด้วย วินต้วนหุนเลยบอกถามว่าเจ้ารู้จักเขาเหรอ แน่สิเยี่ยจินคือลูกน้องสาธยายไปว่าเยี่ยจินเป็นหมอเทวดาสามารถรักษาคนตายให้ฟื้นได้ นิสัยดีอัธยาศัยดี นอกจากอ่านตำราแล้ว ว่างๆก็ชอบซักผ้าทำกับข้าว วันว่างก็ดูแลลูกชายให้กับประมุขเซินเซียนเฟิง อูเฟิงเลยถามว่าท่อนสุดท้ายเจ้าฟังมาจากไหน อูอิงเลยบอกว่า หนังสือยุทธภพฉบับรายวัน เพื่อเลยบอกว่าจะเลิกอ่านหนังสือพวกนั้นไปเถอะ เพราะความจริงแล้วที่เล่ามาข้างต้น บอกว่าเยี่ยจินนิสัยดีอัธยาศัยดีนั้นไม่ใช่เรื่องจริง เพราะน้องขี้วีนมาก บอกว่าซักผ้าทำกับข้าวเลี้ยงลูกให้คนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องจริง เพราะผัวน้องดูแลทั้งหมดค่ะ ซักผ้าทำกับข้าวล้วนเป็นผัวทำให้น้องทั้งนั้น พอเวินหลิวเหนียนกับเจ้าเย่ขึ้นมาปุ๊บ พอน้องเห็นว่าบนโต๊ะมีหนังสือพวกนี้อยู่ก็เลยคิดว่าต้ามิงหวังหรืออินตวนฮุนเนี่ยก็มีรสนิยมอ่านหนังสือแบบนิยายนวนิยายอะไรพวกนี้อยู่ที่ไหนได้ล่ะคะ ลูกน้องเขาซื้อมาอ่านนิยายเรื่องนี้เขาก็โบบากันเก่งมาก ประมาณว่า feel good ทุกอย่างเออเดินไปเดินมาก็ feel good อะการลอบสังหารซีเจียงวันเริ่มต้นขึ้น แต่เมียวรยุทธ์สูงอินตวนฮุนก็ให้อูอิงกับอีกคนเนี่ยไปจับมา พวกนี้ก็เลยบอกว่าที่จริงไม่ได้มาสังหารซีเจียหวัง คนที่ต้องการสังหารคือเซินเซียนหลิง แต่พูดมั่วเฉยๆเนาะ อินต้วนฮุนเลยถามว่าตอนที่ชิงชิวส่งพวกเจ้ามาสังหารไม่ได้บอกหรือไงให้ฆ่าใคร แต่มันก็ดูตกใจจริงๆนั่นแหละ วินต้วนฮุนเลยถามว่าตกใจทำไมคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้จักเจ้านายเจ้าหรือไง อีกฝ่ายเลยคิดว่าวินต้วนฮุนเป็นคนของซีเจียหวัง ในงานมีศพของนักแสดงหลายคน มีน้องเยี่ยจินอยู่ด้วยก็คือในงานฉลองอ่ะ เออ มันก็จะมีพวกงิ้วอะไรพวกนี้อยู่ แล้วเวินหลิวเหนียนก็อยู่ด้วย น้องหงจะยาหลางไต่ศพสองตัว เยี่ยจินก็อยากจะได้ขอตัวหนึ่งแต่เวินหลิวเหนียนบอกไม่ให้ มันเป็นของข้า หากท่านอยากได้ก็ให้ฝ่าบาทไปจับให้หลายตัวเลย ให้ฉูเยียนไปจับให้ น้องเวินหลิวเหนียนยังห่วงน้องหงจะยาหลางอ่ะ จากตอนแรกที่กลัวมันจะตายนะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งห่วงทั้งรักมันมาก ศพนักแสดงพวกนี้เป็นศพแกล้งตาย เยี่ยจินเลยจะใช้คนพวกนี้เป็นเหยื่อล่อ แต่เยี่ยจินน้องยังอิจฉานะบอกข้ายืมสักคืนได้หรือไม่ น้องเยี่ยจินชอบแมลงพิษพวกนี้มากเลยนะคะ แต่โชเยียนกลัวแมลง กลัวจะทำใจได้นานอยู่นานก็เหมือนกัน ก็คือกว่าจะทำใจได้อะเออ ทำใจอยู่นานเหมือนกัน เวินหลิวเนี่ยเลยบอกว่าข้าจะให้ท่านยืมแค่คืนเดียวเท่านั้นแต่ท่านต้องคืนนะ เซินเซียนเฟิงผัวน้องก็เลยบอกว่าเช้าอาจจะมาส่งคืน ส่วนอินตวนฮุนคือจะร่วมมือกับทางการแบบไม่เปิดเผย พ่อเคยเตือนพี่เว่ ด้วยค่ะว่าเรื่องที่มีคนคอยตามพี่ปกติแล้วองครักษ์เงาจะตามแค่เวินหลิวเหนียนใช่ไหมตามที่ตามพี่ไม่ต้องเพราะพบว่าหลายวันมานี้มีคนคอยตามพี่ขนาดคนในกลุ่มยังตามนะคะสองคนนี้ว่างก็คือจุ๊บกันโชว์คนอื่นตลอดเลยกลัวคนอื่นไม่รู้หรอคะว่าสองคนนี้รักกันปานจะกลืนกินอู่อิงนี่ก็สงสารนะคะโดนเวินหลิวเหนียนหลอกถามเอาความลับเช่นพาไปกินขนมลูกน้องพ่อพี่เย่เหมือนเวินหลิวเหนียนตรงเห็นแก่กินนี่แหละค่ะหลอกถามไปถามมาขนมอร่อยไหมตอนเราลงเรือมันก็อยู่ได้นานนะอู่อิงก็เลยบอกว่าพวกข้าไม่ต้องลงเรือโดนหลอกถามอีกแล้วจ้าขนมของเวินหลิวเหนียนหลอกถามอู่อิงเรื่องลงเรือไหนจะชานจาอีกจะโดนหลอกถามเรื่องอะไรคิดไปคิดมาก็บ่นในใจอีกว่านายน้อยไปคบคนแบบไหนกันเนี่ยเจ้าเล่ห์เพทุบายมากจะบอกเลยว่าเวินหลิวเหนียนเหลี่ยมเยอะไม่งั้นคงลากพี่เย่ลงจากเขามาขึ้นเตียงไม่ได้หรอกพี่เย่มีการเชยคางเมียไปอีก ก็คือคนเยอะๆนี่แหละไม่อายชาวบ้านก็พากันหมดเห็นหมดว่าพี่เย่เชยคางน้องมือชงนี่ไม่เว้นแม้แต่ชาวบ้านข้างตลาดเลยนะคะพี่เวว่าผู้อาวุโสสอนวรยุทธ์ให้ไม่พอยังหาทางรักษาอาการบาดเจ็บให้ด้วยฝ่ายต้วนวินหุ่นก็ต้องการร่วมมือกับทางการชั่วคราวเพื่อจัดการกับชิงชิวเวินหลิวเหนียนเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจรจากันเพราะต่างฝ่ายต่างมีศัตรูคนเดียวกันก็คือชิงฉิวดังนั้นจะอยู่เมืองหลวงต่อไปก็ยิ่งอันตรายก็ต้องร่วมมือกันกันชั่วคราวพี่เอเลยบอกว่า ก็ไปได้นะแต่เวินหลิวเหนียนก็เลยบอกว่าไม่ได้เรื่องนี้จะให้ผัวไปไปมาคนเดียวไม่ได้น้องเลยบอกว่าไปหาเจ้าหุบเขาเยี่ยก่อนแล้วค่อยคุยกันเวินหลิวเหนียนไปหาน้องเย่จินกับส่วนเซียนเฟิงไปนี่ก็คือจะไปเอาหงจยาหลางคืนกินเสร็จก็คือคุยคุยกันนั่นแหละน้องเยี่ยจินก็เลยบอกว่าขอยืมน้องหงจยาหยางอีกหลายวันนะคิดดูสิเซินเซียนเฟิงยังปวดหัวกับเมียเด็กคือประมาณว่าแค่แมลงสองตัวสีแดงแล้วมันเป็นอะไรกันนักกันหนาเออทำไมพากันแย่งขนาดนั้นเพราะมันไม่ใช่แมลงธรรมดานะสิมันฟีลฟูกูจริงๆนะแต่การตรวจสอบ ศพของเมียเฒ่าแก่ก็พบว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ใช่เมียของเฒ่าแก่คืออาจจะแต่งตัวให้เหมือนจริงนะคะคือต้องทำลายโฉมหน้าในเมื่อนางสามารถผลิตสูตรอาหารที่เก็บไว้นานได้เก็บนางไว้ย่อมมีประโยชน์แน่ๆเลยฆ่าคนแล้วก็ทำลายหน้านะคะเพื่อที่จะไม่ให้คนจับได้ว่านี่ไม่ใช่เมียของเฒ่าแก่และพี่เย่กับเวิร์ลินเนี่ยก็ชอบเอาดอกันจริงๆนะคะก่อนหน้านี้องครักษ์เงาคอยเป็นมือชงให้ใช่ไหมและชอบซิปสองคนนี้ได้กันจนตอนนี้เวิร์ลิวเนี่ยอยู่ในเมืองหลวงย่อมมีราชองครักษ์เนี่ยคอยดูแลแล้วพี่เย่ก็จูบเวิร์ลิวเหนียนองครักษ์เงาพวกนี้ยังต้องหันไปมองที่อื่นคราวนี้ไม่ใช่แค่จูบนะยังต่อกันด้วยจ้าเจ้าพอเอาดอฉายานี้ไม่เกินจริงเลยพี่เย่ ราชองครักษ์เลยว่าจูบนี่ยังพอทนนะนี่ยังจะไปต่อกันอีกหรือไงปกติคุ้มกันคนอื่นมันก็ไม่มีเรื่องแบบนี้แม่ถ้าอยู่กับสองคนนี้ต่อไปนะคะเลิฟซีนก็จะมีไหมเห็นเรื่อยๆนั่นแหละเวินหลิวเหนียนถามอีกว่าจะต่ออีกไหมไม่ใช่ว่าต้องละเว้นเรื่องบนเตียงไหมพี่เยเลยบอกว่าข้ามีขอบเขตจ้าเมียเลยถามว่าแล้วธาตุไฟเข้าแทรกไหมผัวเลยบอกว่างั้นเราก็ตายไปด้วยกันนี่แหละฝึกอะไรก็ฝึกได้แต่ให้เราเว้นเรื่องบนเตียงเนี่ยพี่เย่อดไม่ไหวจริงๆตอนสองคนนี้เอาดอกันและยังมีราชองครักษ์สองนายตั้งดูแลใช่ไหมคะคือสองคนนี้ทุกข์กันจริงๆมีความสุขมากนะแต่เป็นความทุกข์ของสองคนนี้นี่แหละต้องมานั่งฟังเขาเอาดอกันก็จะหาที่หลบไปไหนดีจะไปหลบก็หลบได้นะแต่ต้องช่วยทันตอนที่ว่าเขากำลังโดนลอบฆ่าก็น่าสงสารองครักษ์สองคนนี้นะคะพี่เยชอบมากเรื่องเอาดอเนี่ยคิดว่าจะมีเรื่องไปเล่าไหมแน่นอนว่าราชองครักษ์กลับไปรายงานฉูเวียนว่าสองคนนี้เอาดอกันเพราะว่าน้องไปเข้าเฝ้าฉูเวียนว่าฉูเวียนจะประชุมเช้ากลับมาเวินหลิวเหนียนยังไม่ตื่นก็ไม่ใช่อะไรนะเขาเหนื่อยค่ะไปเอาดอเหนื่อยเวินหลิวเหนียนเขาอายเป็นไหมคะมีการไปบอกองครักษ์อีกว่าเมื่อคืนน่ะขอโทษบรรยากาศมันพาไปเออว่ะเขาไม่อายกันจริงๆนะคะเวินหลิวเหนียนเลยไปบอกหยุนต้นหุ่นว่าหลีเจียวอยู่ในมือน้องหวินต้นหุ่นจะเอากลับไปด้วยได้แต่ก็ต้องกลับทะเลก่อนส่วนชิงฉิวรอดูว่าจะล่อคนนี้ออกมาได้ยังไงส่วนพานเจอภรรยาของเท่าแก่ชังอินเจอช่วยออกมาได้และสืบพบว่าโยต้าหวีเจ้ากรมคลังร่วมมือกับชิงฉิวจึงมารายงานเวินหลิวเหนียนเวินหลิวเหนียนก็เลยไปดูว่ามันมีสาเหตุเกี่ยวข้องกันยังไงคือเล่นสงครามประสาทกันในกรมคลังนั่นแหละแล้วตอนนี้นะคะในเมืองหลวงมีการล้อมนะคะแล้วก็ตรวจนานนะคะตรวจการคนสนิทชิงฉิวเลยบอกว่าเช่นนั้นนะไปพักในวังหาที่พักในวังเพราะมีเพียงในวังเท่านั้นแหละที่จะไม่ถูกตรวจสอบแล้วก็ฉูเยียนก็รู้เรื่องแล้วนะคะว่าเจ้ากรมคลังเป็นไส้ศึกก็เลยจัดการและยังสามารถทำเรื่องอื่นได้ด้วยนะคะชิงฉิวเนี่ยชิงฉิวว่านี่กะว่าจะจัดการฉูเยวนได้ง่ายๆเลยว่าคืนนี้นี่พวกเราไปพบจักรพรรดิฉูกันเถอะ แต่ว่าชิงชิวอยากจะจับเวินหลิวเหนียนมาค่ะชิงชิวยังคิดว่าไหนว่าเวินหลิวเหนียนฉลาดนี่โง่ไม่ใช่เหรอเวินหลิวเหนียนเลยแกล้งถามว่านี่ใช่ต้ามิงหวังไหมทำไมต้ามิงหวังจึงจับตัวข้ามาจับมาผิดหรือยังไงชิงฉิวเงียบไปเลยค่ะเจอไม้นี้เวินหลิวเหนียนเลยว่าเพราะผู้ชายของข้าเหรอตามิงหวังเข้าวังทำงานเสร็จหรือยังพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันข้าช่วยท่านได้นะชิงฉิวเนี่ยยังคิดว่าเวินหลิวเหนียนเข้าใจว่าตัวเองคือต้ามิงหวังอยู่เลยส่วนหงจยาหลางก็ยังอยู่กับเวินหลิวเหนียนตัวเล็กนะคะก็เลยไต่ไปข้างนอกแล้วค่ะมู่ชิงซานเอาอาหารให้มันกินส่วนหงจยาหลางอีกตัวก็ยังอยู่กับเวินหลิวเหนียนให้อีกตัวพาไปหาอีกตัวพี่เยยังให้เวินหลิวเหนียนนะคะพาน้องตามกลับไปด้วยหาหงจยาหลางอีกตัวในตำหนักพี่เยก็รู้ที่อยู่แล้วด้วยก็เลยให้วังจุ้ยหยิงอ่ะจับตามองดูส่วนของตัวเองกลับไปหาฉูเวียนฉินเซาหวี่ ก็คือประมาณว่า เออ ให้ประมุขอะวังจุ้ยอิงน่ะคอยจับตาดูว่ามันจะมีพวกแบบชิงฉิวออกมาไหมส่วนตัวเองอ่ะก็กลับไปหาชูเวียนรายงานชินซ่าหวีช่วยวนหลิวเหนียนได้ส่วนพี่เยกับสู้กับชิงฉิวต่อไปพี่เยจิบเจ็บนะคะก็คือชิงฉิวก็หายแต่สองคนนั้นเขาแต่งงานกันแล้วนะน้องหงใจยายหลังอยากนอนเวนหลิวเหนียนก็ไปแกล้งมันมันโมโหมากก็เลยไต่ไปใต้เตียงเอาซากแมงมุมไปโยนให้เวนหลิวเหนียนแล้วว่าข้าจะนอนส่วนท่านเล่นเจ้าตัวนี้ไปแสบสันนะคะตัวนี้เวนหลิวเหนียนกลัวมากก็เลยร้องออกไปข้างนอกองครักษ์ก็เลยถามว่าเป็นอะไรเวนหลิวเหนียนเลยว่าฝันร้ายแต่องครักษ์เงารู้ค่ะว่าเวนหลิวเหนียนกลัวแมลงก็เลยหนีออกมาแถมหนีมาแบบเท้าเปล่าๆด้วยสุดท้ายองครักษ์เงาทนไม่ไหวก็เลยพากลับห้องเวนหลิวเหนียนก็ไม่กล้าเลยได้นอนห้องรอนแขกพี่เย่กลับมาเช้าเลยฟ้องผัวว่าในห้องมีแมลงเวนหลิวเหนียนว่าพี่เย่ก็บอกว่าเออมีหงจยาหลางไงเวนหลิวเหนียนว่าก็มันนั่นแหละที่เอาแมงมุมมาให้ข้าพี่เย่เลยว่าเจ้าแกล้งมันอีกแล้วนั่นรู้ทันค่ะเวนหลิวเหนียนแกล้งมันมันก็เลยไปเอาแมงมุมมาให้เวนหลิวเหนียนเล่นพี่เย่ต้องไปตรงไห่สองปีเพื่อกักตนเวนหลิวเหนียนก็ให้ไปนะคะเพราะพี่เย่ไม่มีวรยุทธ์จากการสู้กับชิงฉิวก็เลยตามพ่อกลับตรงไห่เพื่อกักตนแล้วก็ฟื้นวรยุทธ์ชูเยียนเลยให้น้องไปตรงไห่กับผัว พอเวนหลิวเหนียนมาตรงไห่คนมันสวยมีองครักษ์น้อยคอยดูแลชูหวังเยี่ยมีลูกชายสองคนชูเฉิงกับชูอ่าเมียนนะคะอีตาชูเมียนเนี่ยชอบเวนหลิวเหนียนมากมันก็เลยไปขโมยกางเกงในของเวนหลิวเหนียนมาใส่พี่เย่เลยบอกว่าอยู่ให้ห่างจากตาคนนี้ก็คือประมาณว่าผีเห็นผีอ่ะเออคิดอะไรกับเมียข้าข้ารู้ทันหมดแหละชูเยียนยังถามว่าพี่เย่ไปไหนพี่เย่ว่าข้าคนสองคนตามไปด้วยไหมเออซื่อจืดแทนที่นางจะกลับบ้านกลับย่องเข้าไปห้องนอนเวินหลิวเนี่ยนะคะองครักษ์เงายังคิดว่านี่ยังจะขโมยกางเกงในคนอื่นอยู่เหรออันนี้นัดว่าเวินหลิวเนี่ยไปตรงไหนั้นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับตอนที่มานี่แหละคือมันเชื่อมโยงกันจนครบกับจักรวาลเล่ห์กลจักรพรรดิจริงๆตอนที่ว่าอ่าฉูเยียนนะคะไปตรงไห่เวินหลิวเหนียนไปตรงไห่เพื่อจัดการกับพ่อของฉูเหมียนนี่แหละค่ะก็คือเป็นกบฏอะไรอย่างนี้ก็คือแบบ เออร่วมมือกับกบฏตบตาราชสำนักพี่ตวนไปเย่เนี่ยก็เลยไปปักหลักอยู่ที่นั่นแล้วพ่อลูกสกุลฉูนี่ก็เลยไปคุยกับพี่ต้วนว่าจะร่วมมือจัดการกับฉูเวียนแล้วทีนี้ฉูเมียนอะขโมยกางเกงชั้นในของฉูเวียนไปแต่เขาก็คุยกันได้นะคะก็เลยไม่กล้าคุว่าอีกก็เลยไม่กล้าทำอีกพี่เอกักตัวตอนนี้พี่ต้วนก็ยังอยู่ตรงไหรอฉูเวียนกลับมาเวินหลิวเนี่ยก็มาทำงานที่นี่ก็ มันก็เกี่ยวพันกันหมดนั่นแหละค่ะพี่ตวนก็ขี้หึงองครักษ์เงาก็คายขำพี่ตวนชอบเอาแมงมุมมาหยอกน้องเวินหลิวเหนียนนี่แหละค่ะจะตกใจตายก็คือสมกันดีนะคะเป็นนิยายสุขนิยมที่สนุกมากนะยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Yang kurasa mencinta.